ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆที่ส่องแสงสวยงามเสมือนเป็นดวงอาทิตย์ในยามค่ำคืน อันที่จริงแล้วดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงเหมือนกับดาวฤกษ์ แต่แสงของดวงจันทร์นั้นมาจากแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมาตกกระทบกับพื้นผิวของดวงจันทร์เหมือนกับที่เราเห็นโลกส่องแสงเป็นสีฟ้าเมื่อมองมาจากดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลกถึงเกือบสี่เท่า โดยมีขนาดเท่ากับลูกเทนนิสเมื่อคุณให้โลกมีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล นอกจากนี้มวลและแรงดึงดูดของดวงจันทร์เองก็ยังน้อยกว่าโลกด้วยเช่นกัน ระยะห่างระหว่างดวงจันทร์กับโลกห่างกันเทียบเท่ากับการนำโลก สามสิบ ใบมาวางเรียงต่อกัน คุณคงไม่คิดมาก่อนใช่ไหมล่ะว่าโลกกับดวงจันทร์จะห่างกันขนาดนี้ ดวงจันทร์เป็นดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เพราะเนื่องจากการที่มีแรงดึงดูดที่น้อยทำให้ดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศสำหรับป้องกันรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์ อีกทั้งดวงจันทร์ยังมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอยู่อาศัย โดยมีโมเลกุลของน้ำต่อพื้นผิวน้อยกว่าที่พบในทะเลทรายซาฮาราถึงร้อยเท่า และแม้ว่าดวงจันทร์จะดูเหมือนดาวเคราะห์ทั่วไปที่ไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆแล้วการที่มีดวงจันทร์เป็นบริวารนั้นส่งผลกระทบต่อโลกเราเช่นกัน ลองสมมุติว่าวันนี้อยู่ๆดวงจันทร์ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกนั่นก็คือ คุณจะอยู่ท่ามกลางช่วงเวลากลางคืนที่มืดมิดกว่าคืนไหนๆ และถ้าตอนนั้นฝนไม่ตก ท้องฟ้ามีเมฆไม่มาก คุณจะได้เห็นดวงดาวนับล้านดวงชัดเจนขึ้นกว่าที่เคย บอกลาฮันนีมูนใต้แสงจันทร์แบบเดิมๆไปได้เลย ฟังดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรใช่ไหมล่ะ แต่ลองดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ก่อน หลังจากที่ดวงจันทร์ได้หายไป แรงดึงดูดของมันก็หายไปด้วย ส่งผลให้แกนโลกของเราในตอนนี้ที่เคยทำมุมคงที่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศานั้นเปลี่ยนไป โดยจะเริ่มแกว่งไปมาและไม่เสถียร แน่นอนว่ามันอาจไม่ได้แกว่งเร็วขนาดนั้น แต่การเปลี่ยนองศาเพียงนิดเดียวส่งผลต่ออุณหภูมิในหลายพื้นที่บนโลก ระดับน้ำในหลายพื้นที่อาจสูงขึ้นจากการละลายของน้ำแข็งบริเวณขั้วโลก และที่อันตรายกว่าก็คือ ระดับน้ำบริเวณเส้นศูนย์สูตรจะลดระดับลงกระทันหัน จนอาจก่อให้เกิดสึนามิในหลายพื้นที่ได้เช่นกัน และเมื่อไม่มีดวงจันทร์ ปริมาณการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงจะลดลงไปถึงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกระแสน้ำก็จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์แทน การเปลี่ยนแปลงทั้งแสง ระดับน้ำ กระแสน้ำ และอุณหภูมิ ทั้งหมดนี้จะทำให้สัตว์หลายชนิดต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การหาอาหาร หรือแม้แต่การสืบพันธุ์ สัตว์บางสายพันธุ์อาจไม่สามารถปรับตัวได้ จนทำให้สูญพันธุ์ไป สุดท้ายเมื่อไม่มีดวงจันทร์ โลกจะหมุนรอบตัวเองเร็วขึ้นกว่าเดิม และนั่นทำให้ในแต่ละวัน คุณอาจมีเวลาเหลือเพียง หกถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งแปลว่าในหนึ่งปี คุณอาจมีวันเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสี่ เท่าจากเดิมที่เคยมี แต่ถึงแม้จำนวนวันจะเพิ่มขึ้น คุณก็ไม่ได้มีเวลาเพิ่มขึ้นหรอกนะ อย่าลืมเรื่องนี้ซะล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นจากการที่ดวงจันทร์หายไป มนุษย์และสัตว์มากมายจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์อย่างเราที่มีเทคโนโลยีมากมายสำหรับช่วยเหลือ อาจจะยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ แต่สำหรับสัตว์หลายชนิดคงนับได้ว่าเป็นมหันตภัยร้ายแรงเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานหรือรายงานถึงความเป็นไปได้ที่ดวงจันทร์จะหายไปจากโลกของเรา หรือต่อให้จะหายไปจริงๆ ก็คงไม่ใช่หายไปเลยทันทีแบบที่เรากำลังอธิบายอยู่นี้ ทีนี้คุณคงรู้แล้วใช่ไหมว่า ดวงจันทร์ที่ดูเหมือนไม่มีค่าอะไรเลยนั้นสำคัญกับทุกสิ่งบนโลกอย่างไร แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้ อย่าลืมบอกให้เรารู้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ และถ้าคุณชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเรื่องราวน่าตื่นเต้นแบบนี้ที่ช่องของพวกเรา